สวัสดีครับ ผมนายนาวิน วงค์ชุ่ม อยู่เทคนิคสิงห์บุรี ชั้นปวช 2/1 วันนี้ มาดูวงจร เพิ่มเครื่องเสียงนะครับ เริ่มจากปรับ volume นะครับ ปรับ balance ไปทางด้านซ้ายนะครับ และกลับมาทางด้านขวานะครับ อันนี้เป็นตรงกลางนะครับ อันนี้ปรับเสียงแหลมนะครับ อันนี้เป็นปรับเสียงเบสนะครับ สวิตช์ loudness นะครับ